มาดู พามาดู ของเฟส 2นะคะ แปลง ที่ยังว่างอยู่กลางๆโครงการค่ะ ก็นี่เลยค่ะ B7 นะคะ ก็ไล่ลงไปเรื่อยๆนะคะ ในโซนนี้เนี่ยจากโครงการเข้ามาเนี่ย ไม่ถึง 200 เมตรค่ะ ก็ยังว่างอยู่อีก 3-4 แปลงเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ B6 นะคะ แล้วก็ B5 นะคะ อันนี้ B5 ค่ะ B5 สวยเลยค่ะ เข้ามาแค่ประมาณ 100 เมตรค่ะ ถนนโครงการเนี่ยอยู่ประมาณ 7 เมตรนะคะ น้ำไฟพร้อมแล้วลูกค้าก็เข้ามา ปรับที่ดำเนินการเบื้องต้นได้เลยค่ะ